ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับครูอาร์มนะครับ วันนี้ครูอาร์มก็นะครับยังอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ ก็นะครับวันนี้ได้ขี่รถผ่านนะครับ มาทางหลวง พ่อทวดเขาใหญ่นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ วันนี้นะครับครูอาร์มนะครับได้มานะครับ กราบนมัสการะนะครับหลวงพ่อทวด องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ในโลกเลยนะครับ อยู่ที่ ปากช่องนะครับเขาใหญ่ นี่นะครับผม ซึ่งเป็นทางผ่านที่จะไป แหล่งท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ตั้งใจ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่า เมฆก็เริ่มครึ้มมาแล้วนะครับ ผมเริ่มครึ้ม นะครับก็ข้างๆนะครับ ก็จะมี ร้านนะครับขายเสื้อผ้าขายของฝากต่างๆนะครับ ขนมของเคี้ยวเครื่องดื่มต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ก็คือร้านค้าต่างๆก่อนไปนะครับ ไปนมัสการสักการะ นะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ทุกคนก็ นะครับ มาท่องเที่ยวกันเรื่อยๆเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆนะครับ นักเรียน ทุกคนอยู่นะครับ ผมหลังจากนี้วันที่ 16 พฤษภาก็เริ่ม ไปเรียนกันได้นะครับ ก็แล้วแต่คำสั่งของสปท.นะครับ ว่าถ้ามีเหตุการณ์ อากาศร้อนเกินไป ก็อาจจะไม่ได้ให้น้องๆนะครับ ไปโรงเรียนนะครับ อาจจะเป็นการเรียนแบบ on hand on site ไปแบบนั้นนะครับ แต่วันนี้เราก็มาเที่ยวก่อนนะครับ ก่อนเปิดเทอม มัน คือหลวงปู่ทวด เขาใหญ่ นะครับ องค์ใหญ่มากครับ บรรยากาศรอบข้างก็มี นะครับ รูปหล่อรูปปั้นนะครับ องค์เทวรูปต่างๆนะครับ บูชาไอ้ไข่ ก็มีการจัดสวนนะครับ ต้นไม้ พืชต่างๆนะครับไม้ดอกไม้ประดับอย่างสวยงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์ที่ใหญ่มากนะครับวันนั้นครูอาร์มได้ไปที่ แถวระยองระนองระยอง ก็มีหลวงปู่อะไรเนาะความจำไม่ได้ นะครับที่ใหญ่เหมือนกัน อันนี้ได้มาเที่ยวทางโคราชนะครับ นี่เป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับไม้ด่าง ก็คือนะครับ บรรยากาศ อันนั้นก็เป็นไอ้ไข่นะครับ ศิษย์หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ สุดยอดเลยครับ เป็นทางผ่าน นี่ครับก็คือนะครับบรรยากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ก็ได้มานมัสการนะครับ สักการะหลวงปู่ทวดนะครับ ซึ่งใหญ่มากครับ และแล้วนะครับการมานมัสการนะครับหลวงปู่ทวดนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นะครับเขาใหญ่ปากช่องนะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ผ่านมาทางนี้ก็สามารถมาชื่นชมมานมัสการสักการะ หลวง หล่อ รูปของหลวงปู่ทวดได้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอาร์มในการทำคลิป ท่องเที่ยวหรือคลิปอื่นต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ